ตนเอง โดยการเชื่อมต่อข้อมูลจะทำงานผ่านเครือข่าย ห้าจี ช่วยให้การรับส่งข้อมูลทำได้ราบรื่นและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการนำเอาเทคโนโลยี ไอ โอ เอ็ม ที หรือ Internet of Medical Things ซึ่งเป็นการผสานเทคโนโลยีและการรักษาพยาบาลเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา และ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาใช้อีกด้วยค่ะ
รถสุขภาพดีอัจฉริยะของเรานะคะ ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ เอ็ม ที ที่เป็นการเชื่อมต่อเครื่องมือแพทย์เข้าสู่แพลตฟอร์ม เพื่อที่จะส่งข้อมูลสุขภาพเนี่ยไปยังแพลตฟอร์ม แล้วก็บันทึกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้นะคะเรายังมีเรื่องของ telemedicine นะคะ เข้ามาเป็นเทคโนโลยีในการปรึกษาแพทย์ทางไกล ก็จะทำให้สามารถพบเจอกับแพทย์ปรึกษาเรื่องสุขภาพได้ง่ายขึ้น และเรานะคะก็ยังมี Health เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ทางด้านสุขภาพนะคะ เข้ามาช่วยในการประเมินความเสี่ยงสุขภาพ และให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพของตนเองอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการเข้ารับการตรวจสุขภาพก็ทำได้ง่ายมากๆนะคะ โดยขั้นแรกเราจะต้องลงทะเบียนรับบริการผ่านตู้จอสัมผัส จากนั้นเครื่องจะทำการพิมพ์ คิว อาร์ Code เพื่อนำไปสแกนกับตัวเครื่องตรวจสุขภาพ ซึ่งจะทำการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดอุณหภูมิ และวัดความดัน ข้อมูลทั้งหมดจะถูกประเมินและแสดงบนจอภาพ ซึ่งสามารถเข้าไปปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม และขอคำแนะนำได้ผ่านระบบออนไลน์ภายในห้องโดยกระบวนการทั้งหมดนี้ทำเองได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
เมื่อมีรถสุขภาพดีอัจฉริยะจะทำให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจสุขภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถรู้สถานะสุขภาพของตนเองก่อนที่จะเจ็บป่วย ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ไปยังโรงพยาบาล ก็จะลดความแออัดนะคะ ของผู้ป่วยที่จะไปยังโรงพยาบาล ช่วยลดโหลดของแพทย์นะคะ ในการที่จะตรวจสุขภาพของประชาชน ทั้งนี้ยังทำให้สามารถเข้าถึงสุขภาพของประชาชนแบบเชิงรุกได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนแผนการต่อไปบริษัทตั้งใจจะพัฒนาให้ตัวรถสามารถตรวจสุขภาพได้หลากหลายมากขึ้น เช่นการตรวจน้ำตาลในเลือดโดยไม่ต้องเจาะเลือด อัลตราซาวด์ไปจนถึงเอ็กซเรย์ และนำข้อมูลที่ได้มาใช้เป็นคลังข้อมูล เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
เอามันสมองประสบการณ์ของพี่หมอที่เฉพาะด้านแต่ละเรื่องใส่เข้าไปใน เอ ไอ นั่นหมายความว่าคุณหมอจบใหม่ก็มี Data ข้อมูลทั้งประวัติทั้งการตรวจปัจจุบันไกด์ให้น้องๆหมอสามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นมากขึ้น
นอกจากรถตรวจสุขภาพดีอัจฉริยะของ Touch แล้ว ปัจจุบันเรายังมีบริษัทผู้พัฒนาอีกหลากหลายเจ้าที่เข้ามาสนับสนุนเรื่องของสุขภาพและการ